ต้นเกาลักหล่นแล้วพี่น้องหน่วยมันนี่ เอา หนามมันแข็งแข็งพี่น้องปากเจ็บเลยอันนี้ยังบ่มีหน่วยค่ะ หน่วยทางไหนบ่มี เนี่ยหล่นเริ่มหล่นหลายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกมันพี่น้อง อันนี้ต้นเกาลัก เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนตุลาก็เริ่ม เริ่มหล่นเริ่มสุกแล้วพี่น้อง อันนี้ลูก เขียวๆลูกยังบ่สุกเด้อค่ะพี่น้องถ้ามันสุกแล้วมันสิหล่นลงมาเด้อค่ะนี่ นะ ยัง ดกเลยค่ะปีนี้ ต้นยังใหญ่เลย ต้นยังใหญ่เลยพี่น้อง เริ่มสุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งทางนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดละแวกนี่พี่น้อง คือจังบักเงาะเนาะค่ะแต่ว่าหนามมันนี่แข็งแข็งนะคะพี่น้องเนี่ย ปูน หน่วยหล่นก็มีพุ่นนะดกดกต้นยังใหญ่เลยพี่น้อง นะ เอาเกาลัดมาฝากเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ เกาลัด บักบกบ้านเฮาพี่น้อง ทั่ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องมึงอันนี้ อันนี้ไอ้ต้นสาธารณะเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดก็มาเก็บได้เด้อค่ะหม้องนี้ ลูกมันกำลังหล่น เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้พี่น้องทางนี้ก็ดกดก เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้พี่น้อง อันนี้ปีที่แล้วที่มาเก็บกันเนี่ยค่ะพี่น้องมึงนะพุ่นนะ ถ้าดกดกนะเดี๋ยว มึงนะพุ่นนะ อืม หน่วยยังใหญ่เลยพี่น้องพูนมึงนะ เดี๋ยวเดือนหน้านี่แหละค่ะพี่น้องมันเริ่มหล่นเริ่มสุกลงมาเนาะค่ะเดี๋ยวมาเก็บกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาเกาลัดมาฝากนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขนะคะ